จ้าแล้วนะคนสเวียนจ้า แล้วนะก็มาส่งสาวแกเด็กก่อน ส่งลูกแล้ว Rattana กับสิย่างจ้ะย่างกลับบ้าน ย่างกลับบ้านค่ะ ย่างกลับบ้านจ้ะพี่น้องลูกไปแล้วโรงเรียน ไม่ได้แดดออกมีหิมะจ้ะ ทางสวีเดนมีหิมะ โอ้ยแสบตา มีหิมะจ้ะหิมะ หิมะหิมะ เย็น ก็จะ ก็จะ ทำงาน ก็จะไปทำงานจ้ะ อากาศเย็นคือเก่าจ้ะ มึงไงหิมะตกอีกแล้วจ้ะ พี่น้อง หิมะตกอีกแล้ว อืมทางสวีเดน หิมะตก อากาศก็หนาวหนาว เย็นเย็นจ้า บ้านใดก็ขาวจุนพูน อากาศเย็นพูน ขาวจูนพูนเหรอจ้ะ ขาวจูนพูนจูนพูน ว่านก็บ่ได้ทำคลิป ว่านบ่ได้ทำคลิปลูกชายว่าสำบายจ้ะ <coughs> หิมะหิมะจ้ะ ว่านก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเบิดมือเบิดเว้น ลูกชายไข้จ้ะลูกชายไข้แตก บ่สำบาย หนาวเย็น เย็นเย็นจ้ะพี่น้องหิมะ หิมะตกอีกแล้ว จะเข้าบ้านแล้วจ้า ลูกชายกับไข้บ่สำบาย อักเส้นจ้ะ ไอเบิดคืน อากาศเปลี่ยนแปลง นึกว่ามันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว ยังฝนนั่นอยู่จ้ะ ขาวจูนพูน ในบ้าน ขาวจูนพูน ว่ามันสิเข้าหน้าร้อนมันบ่น่ะเข้าหน้าร้อนเลยจ้ะ น่าก็สิเข้าบ้านกันจ้ะพี่น้อง จ้าสวัสดีจ้าลานาข้อสกลจ้าลานากับไปส่งลูก ไปโรงเรียนหมดแล้วทุกคนแล้วลานาก็ อยู่บ้านทำความสะอาดกับซักผ้านะจ้าลูกชายอักเสบเพิ่นก็บ่สำบายจ้า ก็อยู่บ้านกับลูกชายจ้า เพิ่นก็ เบิ่งหนังเกมเพิ่นเล่นเกมเพิ่นอยู่ บ่สำบายจ้า เดี๋ยวจักหน่อยแล้วค่อยสิลานาค่อยสิ สักพักค่อยสิไปรอรับลูกสาวจ้ะ สักพักก่อน ไปส่งลูกแล้วก็สิไปรอรับลูกสาวจ้ะ อืม เดี๋ยวลูกสาวมา เดี๋ยวเพิ่นสินั่งรถเมล์มาคนเดียวได้จ้ะมื้อนี้เพราะว่าพี่ชายเพิ่นบ่สำบาย เพิ่นต้องนั่งรถเมล์ คนเดียวมาลงหน้าบ้านนี่ล่ะจ้ะแม่รัตนาก็ค่อยสิไปรับเอาจ้า น้าก็สิปั่นผ้าก่อนเฮ็ดกับข้าวก่อนจ้ะรอเพิ่นกลับมาแต่โรงเรียนก็สิได้กินเลยได้อจ้า อืม รอก่อนจ้ะ ก็สิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อน คันตาใช่ปะ คันตา <laughs> จ้ะ อืม เดี๋ยวเอ็นละว่าอยู่คอลกาเอ็ดนู่น ทัติเซ็กแม่ถึงจะโก ทิตาเอดิ อูเตอ ข้างนอกก็หนาวจ้ะหิมะ แดดออกหิมะเนี่ยวะมีหิมะทางสวีเดน จังไรละหน้าก็สิตำบักแตงจ้ะตำบักแตงกินนั่นล่ะ เผ็ดเผ็ดกิน เผ็ดเผ็ดจ้ะ เดี๋ยวค่อยสิรอไป รอรับลูก มาตอนโรงเรียนก็สิตำบักแตงกินนะจ้ะแซ่บๆพุ่นล่ะ <laughs> อาจ้ะ หมู่บ้านก็บ่ได้เฮ็ดทำคลิปจ้ะหมู่บ้านนี่กับ ลูกชายบ่สำบาย ก็บ่ได้ทำคลิปหมู่บ้านนี่ อืม ก็บ่ได้เฮ็ดทำคลิปเลยเมื่อวานนี่ เพิ่นบ่ค่อยมีแฮงโตเพิ่น เจ็บโตให้ ไอจ้ะไอคักไอแน่เอออากาศมันเปลี่ยนจ้ะเดี๋ยวสุเทียสุปีมันสิบ่มีแล้วเด้จ้ะหิมะมันหายไปแล้ว อืมนี่นี่ยังมีหิมะอีกแล้ว ใกล้สิส้มมาล่ะ ยังมีหิมะอยู่จ้ะ <laughs> อาจ้ะแล้วนะค่อยสิ ไปรอรับลูกสาวจ้าจักหน่อยจ้า ตำบักแตง มีลูกชิ้นพร้อม อบลูกชิ้น ลูกสาวยาดิดก็มาแต่โรงเรียนล่ะจ้า เดินลงรถเมล์มาเองจ้าย่างมาเอง เออ เดี๋ยวเพิ่นเข้าห้องน้ำกัน เพิ่นคอยสิมากินจ้า นี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวรัตนาก็สิกินกับลูกสาวจ้าตำบักแตงจ้ะ สวัสดีจ้าดาราข้อสกลจ้ากับลูกสาวเยดีจ้า มาจ้ามาจ้ากินตำหมักแตงได้จ้า เมื่อวานกับอะไรทำคลิป ย่างลูกสาวบ่สำบายจ้าไปเอาสอมก็ได้บ่ล่ะ เอาว่าเอาสอมไปแหมตาได้สอม เออมาเอาว่าเป็นหยัง ผักผักกันน้อยๆ ป๋าหั่นน่ะมันน้อย มีอันใหญ่อยู่ นิดหน่อย เลือกสลัดให้เพิ่นก่อนจ้ะ พอเพิ่นหั่นมันน้อย เพิ่นหั่นกินกับพิซซ่านะ
Freckly Goddess has arrived, ladies and gentlemen. Those look pretty real, don't they?
ขอโทษขออภัยจ้าใส่มือจ้า มาจ้ามาจ้า กินลูกกิน กินเลย ไปเอาเก้าอี้เล็กๆมานั่ง เก้าอี้เล็กๆไปไหนหมด
If I borrowed some of her makeup. If lash glue can work, maybe I could just make my lips look plumper without actually plumping them. Uh, Bella, don't you think that makes you look a little crazy? Hey, Blonde, what do you think? Looks like these girls could use a few new makeup hacks, don't you think? Hey, looking good, ladies. You've mastered the art of the selfie angle for sure.
บ่เผ็ดหรอกจ้ะ
Your lips are so delicate, your gorgeous pout. So not fair. See, Bella's pout looks plump and gorgeous. I just look sad. Yep, there it is again. What can I say? I have nice lips.
บักขึ้นหน่อย
I guess.
ชิ้นใหญ่
Don't bother, Lana.
อืม
Lips aren't just going to plump up because you pull on them. But maybe there's something I can do. What? Where are you going? Oh, there's gotta be something here that can help juice these lips up. I wonder if this little vase could help. No one's watching. Let's give it a try. Whoa, don't suck too hard. Nope, not Kylie Jenner yet. Oh, there's gotta be something else I can do. Whoa, I bet this giant vacuum could do the trick.
อืม
Uh, isn't that suction a little too strong for your delicate lips, Lana? Wow, this thing sure is powerful. Yikes,
ต้องแตงอย่าง
your lips look really red. Well, that wasn't Lana, what does that do to your face? I don't want to talk about it.
ลูกชิ้นอบ
Too bad it's not Halloween.
แม่หนึ่งลูกชิ้นอบลูกชิ้นหนึ่ง
You know, you could have just asked to borrow my lip liner. It enhances the look of your lips, and it's a whole lot less painful. Start by putting liner right where your skin meets your lips. Then take your favorite tinted lip gloss and apply it starting from the edges of your lips like so.
อืม
Ooh, Forget the top. Now take a white makeup pencil and very lightly outline the middle edge of
น้าทำถาแล้ว
Then add
ว่าสิใส่หยัดกะ
liner to the
ว่าสิใส่เสื้อ
bottom lip.
เสื้ออุ่นแล้วก็สิไปยืนรอรับลูกสาวนะจ๊ะ เพิ่นย่างมาจ้ะเพิ่นลงรถเมล์ย่างมาคนเดียว เก่งๆหลาย
Jar.
ลูกสาว
Let's try you selfies again, shall we?
แม่ไปบ่ทัน
Yeah, that's much better.
ย่างมาแม่กำลังสิย่างไปเห็นลูกพอดีเอ้า
ไม่ยกมันอยู่ Sophia, you're up. Yikes. Did you get any sleep last night, Lily? I don't know how I'm gonna stay awake for this. I look okay to take my picture, right?
เก่งเว้ย
Um, have you not looked in a mirror yet today, Lily? Oh no! The bags under my eyes are atrocious.
นั่งรถเมล์
Concealer.
ลงรถเมล์คนเดียวเก่ง
But this lipstick ought to do the trick. This stuff is...
เจ้าสิมาจอดที่หน้าบ้านนี่ล่ะ เพิ่นก็ย่างมาเอง
What? Lipstick on my eyeball?
เก่งจ้ะเก่ง
I'll give anything a try at this point. If you have dark bags on your eye, red lipstick can be used to cancel out the color.
อุ้ย <coughs> ร่วง
Simply dab it on lightly, just like this.
ลวนลวน
Once that's done, use a blending brush to smooth things out. Yep, just like that. Pretty soon the colors will start to cancel each other out. But to combat that leftover color, dab some concealer on top.
อืมเอาจานมาใส่หมดหรอก
Once you dab that stuff on, blend it in with your brush.
อืม กิน เล่นซ่วงไข่กิน
Looking good.
ไข่บดขึ้นไข่อกอกอยู่
Hey, your bags are gone, Lily. That's one awesome trick.
อืมดึงเออ
Hey, looks like they're ready for you.
ก็กิน
Maybe save your butt today, Lily, but next year, try to get some sleep before the big day. Sometimes when you're talking on the phone, you get a little distracted from the task at hand, even if it's something as simple as putting on your makeup. Um, Mia, I don't think that's lip liner. Unless it's Halloween, black liner on your lips is definitely a no-no. What? I can't believe you told you that.
อืม
Yikes! What did I just do?
ทำได้ไหมลูก
Oh, man.
อืมตัวละมันน้อย
This was my red liner. Wait a second.
หมากับหันน้อยว่ะ
If you put on lip liner that's too dark, try this trick. As you apply it, keep blending it into your lips like Mia's doing. See? It's creating a cool ombre effect. Wow, what a dynamic look. Way to add a little edge to your look, girl. When it comes to having fun with makeup, it's all about happy accidents. Ah, finally, I'm lined up with absolutely nothing to do.
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง กินแล้วลูกกินให้หมดเลยไม่เผ็ดเนาะไม่เผ็ดใช่ไหมอืม หน่อย อืม อืม นั่นที่ชูเช็ดออกมือ เช็ดปากออก แม่บอกเอาจานมา หน่อย อืม
I mean, good.
อืม
Shoot, I totally forgot about my date. Oh man, my hair's still wet. Oh, blonde hair bikini.
ใช่
Oh man, not a photo. Oh, I have the best idea. Is it cute? This cup is about to save the day. Have wet hair? Try out this hairdo hack. With a cup to your head, take strands of hair and twist them one by one around the cup like this. Don't forget the bobby pin. Pin your hair down so it stays put.
อืม
Keep going.
อืม อืม กินข้าวอะไรโรงเรียนหืม
Finally, you got all your
รู้สึกคุยแล้วอ้า
And that last piece.
โรงเรียนอันกับข้าวแซ่บบ่ เพิ่นว่าบ่แซ่บบ่ซั่นเพิ่นยกนิ้วโป้ลง
Whip out your hair dryer
กับข้าวโรงเรียนบ่แซ่บเพิ่นน่ะ
All dry, time to take the cup out. Watch as these strands fall into perfect curls. Wow, since when did Amy turn into a hair model? Girl, you're officially date ready. Wow, how'd you get your hair to look like that? Oh, I just did a little trick. No biggie. Wow, Amy, you look stunning. Oh, I know. Shall we go to dinner? Looks like Bella's hitting her crush
อืม
really
อืม
We're gonna be late. Sorry, I forgot to do my makeup.
อืม
Come on, Bella, the least
อะไร
is hurry things up a little. Wow, that shade of blue is so pretty.
หืม อะไรลูก
Blondie action doesn't come without a price. Hey, I got a
กินก่อนเนาะ เอายาให้กิน
here.
I
Bella, what's that stuff all over your face? Ooh, that's
กินข้าวแล้วสิเอายาให้ลูกแท้ กิน
hair, right? You'd better sit tight, Lana, because this little mishap set you both at least twenty minutes back. Whoa, Bella, what on earth are you digging in your backpack for?
อืม
Why do I have all this stuff? Uh, who carries a plunger around with them? Okay, is this some magic bottomless backpack or something? Ugh, but on, it's gotta be in here somewhere. Okay, please don't tell me that's what you're looking for. Wow, is that a real sword? I'm so borrowing this. In fact, this would go great with my outfit for tonight. Well, if you ever get out of here. Yes, this is exactly what I was looking for. If you find yourself in a situation like Bella, what clear liners like these can save the day. For this, you'll need a pad and a pair of scissors to cut the pad
ลูกๆกลับมาตอนโรงเรียนหิวหิวเลยจ้ะ
the two edges,
เออ
the middle. Now stick the pad right under the eye with the straight edge on top.
หิวหิวหิว
Go ahead and do it to the other side. Ooh, looking good. Now put on your shadow the same way you
โรงเรียนก็สิกินหยังกินอัน
See? You don't have to worry about
อาหารหยังกินอันมักกะโรนีน่ะลูก
messy stuff.
นูเดิลนะ
All done?
De har,
Now
กินทอดติดมส
det är nu.
Nej, det var potatis.
line, baby.
Och potatisen var inte god.
Perfection has a name.
อือหือ
Det var fisk med så här vit sås.
Man, man,
Jag älskar inte det.
อ๋อ
men
ปลา
So it's finally time to go?
ปลาแล้วก็อันผู้ทอดตีบดบดนะจ้ะ
man, man hade skal.
แล้วก็อันโซดอันสีขาวๆเพิ่นบ่เพิ่นบ่แซ่บเพิ่นว่าบ่คือแม่เพิ่นอันเฮ็ดนะมันบ่แซ่บถามว่ากับข้าวแม่นมักกินจั่งซี้นะจ้ะข้าวเหนียวหมูปิ้งไก่อืมมามา
Nej, bara lite.
อืม
Mm.
อืมอืมอืม
Mm.
สิทธิสูอืมหนูจะทำอะไร
Jag ska gå.
เพิ่นไปล้างมือจ้ะไปล้างมือกินลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นหนึ่งให้เพิ่นเคี่ยวเบิดก่อน กินตัว
Mm.
เอ๊ะ
What? Jealous? Can I have it? What's wrong? Wow! Huh? Where's the bubbles? It's empty! That's not fair! Oh, did I forget to tell you I used all the bubbles? It's not funny!
กับมึงการ์ตูนเหรอจ้ะ
And this is why it is important to study the masters of still life. Who would like to demonstrate? Oh, me, me, me! Pick me! I volunteer! Okay, Kate, please come up here. Me?
เป็นว่าซิมอีกจนจังหน่อย
It's not fair. I wanted to go up to the board.
กิน
Anna.
Kate gets everything.
Jag tror äta
อ๋อ
mig
Over there.
sen.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Rattana กับลูกสาวเอียดิดนี่ด้วยจ้า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Ni för hjärt.